U35 นะครับ ฝาน่าจะไม่รอดแล้วครับ น้ำพุ่งเต็มหน้าผมเลย นี่เรารื้อเครื่องลงมาทำ ไม่น่าจะรอดหรอกครับเนี่ย แค่สตาร์ทเมื่อกี้ถ่ายมาทัน น้ำกระเด็นเลย ขุด U35 kubota U35 นะครับ ขนาด3 ตัน นิดๆนี่บิ๊กจิ๋ว U15 โอเครู้เรื่องแล้ว หรือเครื่อง อันนี้ ทำการชำแหละแล้วครับ ถอดปั๊มละ เครื่องต้องยก ไม่ไหวครับ น้ำมันดัน
เก่าอะหน้าจอแต่สะเทือนใจนิดนึง
น้ำไหลไม่ทันฮะ
แต่ว่า iPhone รู้สึกแบบทนชอบ
ท่อหัก
สวัสดี เราชื่อเกม เราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
ไม่ใช่ท่อของมันใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอนนะครับเนี่ย
เสียงอันนี้มัน
ท่อ นี่ฮะหักคาเลย
เนี่ยครับสาเหตุ
หักสุด
ท่อมันพัด
เป็นเติมเหรอ
จะสิว่าคำใดแล้วเนาะ มันดูยังไงวะมันดู
ใช้รางเดิมนี่อ๋อ
ใช้เหตุแล้วครับ ใช่ไหม
เดี๋ยวจัดการ
ใช่ ไม่ใช่ป่ะใช่สาเหตุหลักคือความร้อนอันนี้คือสาเหตุรอง
ไม่ใช่นะ จากตีจาก ทางเหรียญทอง
โอ้ยเดี๋ยวว่า
นี่ใช่แล้ว
<laughs> ช่างเลยทอง
โดนยึดแล้ว
หันกล้องใส่ละ <laughs> ทองจักแทงอยู่ใส่ดอกไม่รู้เรื่องแล้วทุกวันนี้ อ่ะ กำลังดำเนินการรื้ออยู่เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะแจ้งให้ทราบ อีกทีหนึ่ง ในฝาสูบ อ้าวคันนี้ไม่มีฝาสูบเหรอ
ถึงว่าความร้อนมันขึ้น
สรุปแล้ว ฝาแตกนะครับ
ต้องชี้ไหมพี่ต้องชี้ไหม พี่เอานิ้วไว้ดีกว่า เหนื่อยเหนื่อยเหมือนสมประกอบ
เราทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวจะประกอบ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนแจ้งลูกค้าก่อนแล้วกัน เพราะว่า เขาให้รื้อดูก่อนผมเพิ่งมีเวลารื้อ โอเคงั้นก็ เปลี่ยนฝาเปลี่ยนอะไรรอเสนอราคาก่อน